ว่าหนูเป็นพี่หนู
พี่น้องเมืองแน่ล่ะล่ะอยากมาเล่นน้ำเอื้อยกีไห่มาน้ำนิลุยได้นี่
เอ้าหนู
แม่ตามมา
อ๋อเดี๋ยวแม่ตามมาเหรอลูก
มาเหรอลูก
โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ตามมา
พ่อตามมา
พ่อก็ตามมา โอเค เมืองแน่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ตามมาเดี๋ยวพ่อตามมามาสั่น
เป็นหวัด
อยากมา
อ่ะหนูหนู
ใช่
โอ้ยอย่าปิ้งอย่ารองเท้า
ตาสวัสดีตายังลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาว่าเอาว่าเอาว่า
สวัสดีครับ
โอ้ได้ขี่รถจังเลย
จับดีๆจับดีๆแล้ว
รถพี่มอน ให้น้องขี่แน่
อย่าเดียงไหมล่ะ
มอง
เอาปั้นที่ลูกปั้นปั้นปั้น
พี่น้องสีหายว่าสีได้จักชั่วโมงเอาเอาชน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 พี่กี้ชนพี่กี้ชนพี่กี้ชนพี่กี้เอาชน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  เอาชนพี่กี้ชนพี่กี้ชนพี่กี้เลย
ลงมาลงมาไปตรวจอาการพี่กี้หน่อยเอามือเอามือเอามือ
เศร้ายานแล้ว
อยากปันเอา อยากลง
ไปดีกว่า
ฮึบฮึบ
เล่นกับ
ไปดูอาการพี่ตี้ดูอาการ
ตรวจดูอาการพี่กี้เร็ว
ดูอาการพี่กี้
พี่กี้เป็นไร
เดี๋ยวพี่ของก็บอก
พี่กี้เป็นไร เอารถไม่น้องลูกเอารถไม่น้องขี่
ไปมาให้น้องขี่ค่ะ
มันสีส้นน้อง มันสีถึงน้องให้น้องขี่
จอดค่ะพี่ใบมอน นั่นว่าใส่เสื้อสีเดียวกันเลยวะ ใส่เสื้อสีเดียวกันเลยวะ จุ่ม
ไป
จ้า
ลงไหมลงไหม
แต่หนูเป็นพี่ค่ะ หนูให้น้องเล่นนะคะ
เจ้านายน้องกับเศร้าเล่นดอกลูก
เป็นพี่ค่ะ
ฮึบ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 
เก่งค่ะ
โอ้มีหอดบักปินของมาเล่นบ่หลายคืออยู่เฮือนเจ้าได้อีเมียอยู่นี่
พอมีเรื่องหน่อยกันนะ ลาชื่อวัดทุกอย่างลาเห็นอย่างในตาดูในตาดูพี่ตาบอก
เออเดี๋ยวพ่อตามมาเดี๋ยวแม่ตามมาบอเป็นครับ
เดี๋ยวตามมาจะก็สิมาบ่ว่าเด้อ
น้องหนูที่ใส่กับลูกน้องเกียวที่ใส่กับน้องเกียวเกียวนะ
เกียวเกียวอยู่ในท้องแม่
ท้องแม่อะไร
เกียวเกียวไอ้เกียวเกียวอยู่ไหน
จะนั่งก็ได้
ว้าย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 
เป่าเป่าเป่าข้างหลังเป่าข้างหลังอย่างนี้ เป่าตรงนี้เป่าตรงนี้เป่า
หนูไม่น้องเลยได้
ไม่ได้ไม่ได้เอาเป่าให้น้องดูพี่กี้เป่าให้น้องดูพี่กี้เป่าให้น้องดู เห็นไหมพี่กี้เป่า
เอา
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วตบมือตบมือหน่อยตบมือ
ปุ่นนะปุ่นนะ ใครกับพ่อมเอามาไหว้มืออื่นด้วยพี่น้องนั่น ไหว้องค์ปู่อีกแล้วนะคะ เออให้น้องเล่นแล้วลูก
แม่น
มึงตีมืออายออกความ ให้น้องเล่นซะก่อน
ไอ้มาน้ำโมที
ขอเล่นได้หมวกได้รถกับมีอันนึง
มาไปเอาเนี่ยเอาไปเอาในโรกีซีพูดน่ะไปเอาให้น้องอันนี้ไป
โอ้โห โหได้บักปินน้ำ
ไป
บอน้องบอใส่น้อง
เป่าเป่าเป่า
อะเกี้ยวเกี้ยว อะเกี้ยวเกี้ยวใส่หมวกน่ะ
หมดนี้โรกีไปเอาเนี่ยปะ
อ๋อมีสองอันนี้ด้วยนะ
อากุมูชีวะไซโยนาระกัจิ
เยอะ
ใส่ผิดทางลูก
กัจิกัจิ ไซโยนาระ
หลาน
เล่นวะเล่นวะ
นี่บีบนี่มัน
น้องสิตกเล่นมากไปอยุ่มน้องเนี่ย
โหนกระดิก โหนกระดิกเด้เออนั่นละกำหันละ
ขาที่โนเตีย
เอาไปเห็นให้นาริตาไง
ไซโยนาระ
นาริตาดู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 พี่หมอนทำให้ดู
พี่หวานทำเอ้ามีหูด้วยฮึบฮึบ
นาริตาดู นั่น นั่นนั่นนั่น
ฮึบฮึบฮึบ เป่าให้พี่มาร์คเป่าให้ดู
ไม่ไปอ่ะ
มึงแหน่ล่ะพี่น้องพ่อกับแม่บอมาได้นี่ มากับนี่ลุยได้นี่นะ โอ๊ยเป่าไม่ไป
ไม่มา
มันไม่ไปเหรอลูก
ไม่ไป
มันไม่ไป
ไป
ไปแล้ว
นี่แต่ลงมาวิ่งไหมลงมาวิ่งไหม
ไม่ไป
ไม่
ลงลงลง
ลงเอาให้พี่เอาลงให้พี่มาร์คเอาลง
อย่าขี้น้องสิอย่าขี้หมอง
อย่าขี่รถห้างพี่น้อง อย่าขี่รถห้าง
อุ้ย นี่ตาตัวเตะ
อยู่เฮียนบ่ขี่ได้รถงาม
แม่เอามาถูเห็นยัง
เบิ่งเบิ่งน้ำอีหยังน้ำโคกบ่นี่เป็นอีหยัง
นี่
เอาไหมล่ะเอาถือเอาที่เราลูกของหนู
มาเล่นกันมาเล่นตรงนี้อึ๊สะ อึ๊สยะ ไอ้แตะตุงตะตุงตะตุงตะโดดโดด
ข่อยรุ่นอยู่พี่น้องว่าลูกสาวข่อยสิให้บ่
เฮ้ย
ข่อยก็รุ่นกั้นสิวกั้นแหลคือกันว่าสิให้บ่นี่
ไปมองมาเล่นน้ำนอง ไม่ร้องไห้หรอกเนาะ
เอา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 
ตบดักตบดัก
อะไรอะไร
กี่น้องมาเล่นน้ำนองได้ดี
เดี๋ยวว่าเมียบ่เมียหลายบัดนี้
<laughs> อยู่หันกับมีหมู
มีเวกัสมาเล่นเป็นหมู่
เวกันกับเทขึ้นไปเล่นน้ำแต่ว่าอยากมาน้ำหมูคือเก่าบ่อยู่
ไซโยน่าละเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยบินบิน
มาให้น้ำประจำ
เออ จังหน่อยหัวจักควบนี่ให้น้ำประจำนี่ดีนะ
น่ารักมากไหน โอ้
ไม่มา
ไม่ไป
ไม่มา
ไม่เป่าเลย
มันไม่ไป
ไม่ไป
ให้พี่มาเป่าให้
มาพี่เป่าให้
ด้วยบ่มา
ไป
ได้กินต่อดีเลย ลองลอง
ลงไหม
อารีบลงเรียน
กินเข่าวกินนมเก่งเข่าวก็กินเก่งปลาเจ้าดูป้อนเข่า
มาน้องสิอยากขี้ไหม
เกี้ยวเกี้ยวอยู่ไหนนะ
เอาน้องอย่าขี้น้องอย่าขี้
ไอ้น้องชี้นะลูก
น้อง
ไม่ขึ้นเหรอลูก น้องหนูเกียวเกียวเหรอคะ น้องหนูชื่อเกียวเกียวเหรอคะ ชื่อเกียวเกียวเหรอคะ เดี๋ยวแม่ตามมาใช่ไหมคะ อ๋อเดี๋ยวพ่อก็ตามมา หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไรคะ
นาริตะ
หนูชื่อน้องอะไรคะ
เอ้ย
นี่อ่ะอีอ่ะโอ้ยกระโปรงแม่ไม่อยู่
ขี่ได้ไหม ขี่ได้ไหม
พ่อแม่จะนอนเข้าไปนะครับ
ขี่ได้ไหม
ขี่ไม่ได้
ไม่ได้ ขี่ไม่ได้เหรอลูก ไม่ได้ค่ะ
ร้องเพลงพ่อให้ฟังหน่อยผู้ใหญ่บ้านพี่แม่นยังก่อน รู้ร้องเพลงกับมือหน่อย
มือจับไม้
สองมือจะไม่นะ
อุ้ยตัวเท
หัวใจเพื่อแฟน
ใครตด
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ใครตด
ใจตัวเองมาสิ แต่เอง
พี่น้องบ่ไห้เสยเก่งคัก
สอง
ย่อม
มือจับไม่เดี๋ยวลูกเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวให้น้องลง อะไรคะ อะไรคะ เจ้าอยากมาหาหมูหลานเจ้าก็ไห่เลยนะ
อืม
ไม่หัวใจเพื่อแฟน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่แฟนก็เป็น FC
สิไปใส่อ่ะบอต้องลงไปดอกเห็นเล่นน้องเล่นอยู่นี่ละ
อ๋อหนูอย่าว่าพี่
เทือนเทือให้ หนูจะไปดูอะไรลูก
ป่าครับ
มันมองไม่เห็นลูกกลางคืนแล้ว
ไปดูหน้า
หนาวหนาวข้างนอกมันหนาว
ก็อยากไป
ตรงนี้แหละพี่น้องสะอ่อนครับ อยากมาน้ำมู
ไปกี่เบลเกือบไม่ให้น้องเนี่ย
ว่าไปดอก
บอกไปไม่บอกว่าไม่ไป
มันหนาวนะลูก
มาดิ
หนูจะไปเหรอ อุ้มน้องดีๆไปเองไม่ไปเองให้พี่มาร์คอุ้มถึงจะให้ไป
ไปเอง
โอเค
ไปดูครับเหรอ
ไอ้อุ้มเอาบ่ว่างดอกย่านเพิ่นตก นี่ไง มีคาร์ฟไหมในนี้
อยู่ตรงนี้เหรอ
มีปลา นี่ไงมีปลาในนี้ เดี๋ยวแม่ให้อาหารปลา
ให้ตาดูมั้ย
เอาใส่อาหารปลาวิ
นั่งนั่งลงไป
มึงเนี้ยแหละพี่น้องมาเด่น อากาศมันเย็นนะลูก
ตาย ตาย เอามาที
เย็นนะคะ
น้องบะคีน้องเป็น
ตรงเนี้ยแหละพี่น้องมาเด่นไปเอาอาหารป่าไว้นะเอาอาหารมา
หูหน่อยอยากลงหน่อยลง
เอาผ่าเอาผ้าห่มมาปูกันไป
มึง
เหรอเอา
ไอ้น้ำเห็นอยู่บ่นี่หมอยบอล เยอะ
เออมันนี่หมอกปูเล่นเทิงๆนี่บ่ให้ลงไปตากหมอกดอก
มือจับไม้หัวใจเพื่อ
ดูปลาดูปลานู่นปลามาแล้ว
ที่บ้านฟินแลนด์
เห็นไหม
ที่แฟน
เดี๋ยวแม่เอาอาหารมาให้กิน
ไม่กลัว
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 ไม่กลัวอะไร
ไม่กลัวลูกไม่กลัว
ไม่กลัวหรอก
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ ไม่ชอบ เห็นพี่ไอ้ไม่ชอบประสัน
ไม่ชอบใครลูก
เฮ้ยแต่ดูอันนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกมาแล้วเร็ว
มาดูปลาดูปลา
ไปดูปลาไปดูปลา
หนูหนูดูปลาดูปลา
มาดูอ้าว
เอาไปก่อน
ดูปลาเร็ว
ไปดูปลา
มันออกไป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 
ไง
ลงรถเหรอ
ไม่ชอบ
เห็นไหมคะ โอ้โห
ปลาตายนะ
โอ้โห โอ้โห
เห็นไหมเยอะไหม เยอะไหม
เยอะมาก
เยอะไหมลูกเยอะไหมว้าว
ว้าว
พี่น้องมังแน่ล่ะ
ที่นี่ป่าด้วย
ในป่าไม่มีค่ะ ในป่าไม่มี
ในป่าไม่มีป่าน่ากลัว